ความชัดเจนและจิตสำนึกที่สูงขึ้น สวัสดีคุณคนที่รัก เราทักทายคุณด้วยความรัก วันนี้เราขอหารือ ความชัดเจน และสูงกว่าสติ ความชัดเจนมีประโยชน์มากในเส้นทางสวรรค์ของคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับพลังงานที่เข้ามาใหม่ พลังงานมิติที่สูงขึ้น ทำให้เกิดความเป็นไปได้ใหม่ๆ เผยให้เห็นถึงแง่มุมต่างๆของสถานการณ์ปัจจุบัน ความเป็นไปได้แต่ละครั้ง จะเปิดโอกาสให้คุณมีความก้าวหน้า และให้บริการเพื่อประโยชน์สูงสุด การไหลเข้าของพลังงานใหม่แต่ละครั้ง จะเชื้อเชิญให้คุณตรวจสอบแง่มุมปัจจุบันของเส้นทางของคุณ และพิจารณาว่าคุณต้องการปรับเปลี่ยนหรือไม่ คุณอาจพบว่าคุณได้เสร็จสิ้นขั้นตอนบางอย่าง และพร้อมที่จะเพิ่มขั้นตอนใหม่ หรือคุณอาจพบว่าคุณต้องการใช้เวลามากขึ้น กับขั้นตอนปัจจุบัน ไม่ว่าผลการสอบของคุณจะเป็นอย่างไร ความชัดเจนหลังจากขั้นตอนนี้ จะช่วยในการก้าวไปข้างหน้า บนเส้นทางของคุณ ในกระบวนการนี้ การมีความคิดและความรู้สึกสอดคล้องกัน จะช่วยให้คุณได้รับความชัดเจน ถ้าความคิดของคุณบอกให้ไปในทิศทางเดียว แต่หัวใจไม่ตื่นเต้นกับมัน พลังงานของคุณก็จะไม่สอดคล้องกัน คุณจะส่งสัญญาณผสมเกี่ยวกับความตั้งใจของคุณ อย่างไรก็ตาม การมีความคิดและความรู้สึกตรงกัน จะช่วยให้คุณมีความชัดเจน ศีรษะและหัวใจจะทำงานร่วมกัน ในลักษณะความบังเอิญอันเหลือเชื่อ สนามพลังงานของคุณอยู่ในแนวเดียวกัน และสอดคล้องกัน นี่คือรูปแบบที่กระฉับกระเฉงที่คุณจะฉายภาพไปทั่วมิติ มันกำหนดเวทีสำหรับสถานการณ์ที่จะปรากฏ ที่สอดคล้องกับความตั้งใจของคุณ ในขณะที่คุณทบทวนความตั้งใจของคุณ การเพิ่มความปรารถนาในความดีสูงสุด จะยกระดับจิตสำนึกไปสู่ระดับที่สูงขึ้น ในการทำเช่นนั้น ความชัดเจนของคุณจะถูกรวมเข้ากับจิตสำนึกที่สูงขึ้นนี้ จะช่วยให้คุณเห็นภาพที่ใหญ่ขึ้น ตลอดจนแง่มุมและความเป็นไปได้ที่มากขึ้น การขอสิ่งสูงสุดยังช่วยให้คุณทำงานใกล้ชิดกับสิ่งมีชีวิตที่สูงกว่าอีกด้วย อีกแง่มุมที่สำคัญของความชัดเจนคือ การอยู่ในช่วงเวลาปัจจุบัน การเปลี่ยนแปลงกำลังเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เนื่องจากการไหลเข้าของพลังงานใหม่ บางครั้งการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้อาจรุนแรงมาก ในขณะที่บางครั้งอาจมีความละเอียดอ่อนมากขึ้น เมื่อคุณอยู่ด้วยอย่างเต็มที่ คุณจะทราบถึงการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ และความหมายที่มีต่อคุณ แล้วคุณจะมีความชัดเจนมากขึ้น คุณสามารถกำหนดได้ว่ามีด้านใดในชีวิตที่คุณต้องการปรับเปลี่ยนหรือไม่ คุณยังสามารถรับรู้ถึงโอกาสใหม่ๆได้ เนื่องจากคุณปรับตัวให้เข้ากับรูปแบบที่มีพลังในปัจจุบัน ตัวอย่างเช่น หากคุณกำลังคิดว่าจะทำอะไรในวันพรุ่งนี้ ขณะพูดคุยกับใครสักคน คุณอาจพลาดข้อมูลสำคัญที่อาจให้แนวคิดเกี่ยวกับขั้นตอนต่อไป เมื่อคุณอยู่อย่างเต็มที่ คุณจะได้ยินสิ่งที่พูดและมีความหมายสำหรับคุณ คุณยังสามารถปรับแต่งเพื่อรับข้อความแจ้งจากผู้สูงส่งได้ง่ายขึ้น เมื่อคุณอยู่อย่างเต็มที่ เราและสิ่งมีชีวิตชั้นสูงอื่นๆ ต้องการทำงานร่วมกับคุณ มักจะอยู่ในช่องว่าง ระหว่างช่องว่างที่เราสามารถแจ้งให้คุณทราบ หรือแนวคิดเพื่อพิจารณา คุณสามารถปรับปรุงการอยู่ในช่วงเวลาปัจจุบันได้ โดยการตระหนักรู้ถึงงานที่คุณกำลังทำ และโดยการฟังใครสักคนในการสนทนาอย่างเต็มที่ การหยุดเพื่อจดจ่ออยู่กับลมหายใจ ยังสามารถนำคุณกลับมาสู่ช่วงเวลาปัจจุบัน เทคนิคใดที่เหมาะสมกับคุณ ก็สามารถช่วยให้แสดงตัวตนได้อย่างเต็มที่ ยิ่งคุณฝึกฝนการนำเสนออย่างเต็มที่เท่าไหร่ มันก็จะยิ่งเป็นไปโดยอัตโนมัติ ยิ่งคุณมีตัวตนอยู่มากเท่าไหร่ คุณจะมีความชัดเจนมากขึ้นเท่านั้น ที่รักเรามีความสุข ที่คุณแสดงออกอย่างชัดเจน ด้วยจิตสำนึกที่สูงขึ้น ในขณะที่คุณก้าวไปสู่เส้นทางแห่งสวรรค์ของคุณ เรายินดีที่จะทำงานร่วมกับคุณ เมื่อคุณเรียกหาเรา รู้ว่าคุณเป็นที่รักอย่างมาก เราคือเทวทูตแซเคียวและอาเมทริส เราล้อมรอบคุณด้วยความรัก และมันก็เป็นเช่นนั้น